กศน.กาฬสินธุ์นะคะได้จัดอบรมเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับบุคลากรกศน.หวังนำเสนอผลงานของกศน.นะคะสู่สายตาประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ นายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการกศน.เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์มหกรรมการเรียนรู้กศน.กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำธรรมะนำสุขเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และนำเสนอผลงานการดำเนินงานของสถานศึกษาในแต่ละแห่งอีกทั้งให้บุคลากรรวมถึงสถานศึกษาในสังกัดได้พัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทัศนคติแนวทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเกี่ยวกับการทำข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์อย่างถูกวิธีซึ่งหน่วยงานกศน.ในปัจจุบันนะคะเป็นหน่วยงานที่ถือว่าใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีวิทยากรที่เชี่ยวชาญทั้งด้านงานข่าวทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์มาเสนอแนะแนวทางการเขียนข่าวตลอดจนเทคนิควิธีการนำเสนอที่จะให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างชัดเจนถูกต้องค่ะ
ถ่ายภาพก่อนคือโอเคการถ่ายภาพอาจจะเป็นภาพข่าว
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะมี ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือ คนที่อยู่ในพื้นที่บางส่วนก็ยังไม่รับรู้ว่า กศน.ทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นครูกศน.ก็จะเป็นการที่จะเป็นถ้าจะพูดก็คือ เมื่อรับรู้เรื่องการประชาสัมพันธ์เทคนิคการประชาสัมพันธ์แล้ว หรือการประชาสัมพันธ์นี่ก็จะนำใช้วิธีการเหล่านี้ไปประชาสัมพันธ์ให้กับ เยาวชนประชาชนผู้พลาดโอกาสอีกเยอะนะ ผู้สูงอายุต่างๆเยอะว่ากศน.เนี่ยมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง ที่จะเกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายนั้น เช่นกลุ่มผู้สูงอายุ เช่นกลุ่มเด็กผู้ยังไม่มีงานทำเช่นคนพิการต่างๆนี้จะรับรู้ว่ากศน.มีสิ่งดีๆเรื่องการศึกษาอะไรบ้างมา ก็จะได้เข้ามาสู่การที่ได้รับการดูแลจากกศน.ที่เราเป็นหน่วยงานหลักที่จะบริการเรื่องสร้างโอกาสในทุกประเภท สร้างโอกาสสร้างความเท่าเทียมกันในการจัดการศึกษานอกระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในส่วนนี้ก็ คงจะต้องทำขยายไปทั่วประเทศไปทั่วไปแหละครับ ต้องทำไปเพราะว่า เรื่องการทำงานเนี่ยเรื่องการประชาสัมพันธ์ มีความจำเป็นมากนะครับ คือไม่ได้พูดว่าจะไปโชว์อะไรนะแต่ว่าในเชิงของการให้คนได้รับรู้ โดยเฉพาะกศนนี่ผู้พลาดโอกาสการศึกษามีเยอะขึ้นเยอะๆไม่รู้ครูกศนที่รับรู้ก็จะได้ไปทำความเข้าใจไปเผยแพร่โดยหลักวิธีที่ถูกต้องเชิญชวนเขาจากการประชาสัมพันธ์เนี่ยให้เข้ามาสู่ระบบการจัดการศึกษานอกระบบ ซึ่งเรารองรับผู้พลาดโอกาสการศึกษาผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้ขาดโอกาสอยู่นะครับ
คือกศน.กาฬสินธุ์ของเราเนี่ย เท่าที่ดิฉันมาเป็นผู้บริหารที่นี่ก็เห็นว่าเป็น จังหวัดที่มีศักยภาพ บุคลากรมีศักยภาพ มีการทำงานที่ดีเด่นหลายประการ อาทิเช่นในเรื่องของ ชุมชนหมู่บ้านการอ่านสร้างสุข หรือว่าบ้านทั้งการอ่านส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสืออัจฉริยะ การ กลุ่มอาชีพต่างๆหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ แต่ว่ายังขาดการ ประชาสัมพันธ์เนื่องจากบุคลากรเนี่ยยังขาดความเข้าใจในเรื่องของการ จัดทำข่าวหรือว่าการถ่ายภาพ การช่องทางในการที่จะนำเสนอต่างๆนะคะ เราก็เห็นว่า กาฬสินธุ์ก็สามารถนำนโยบายจากท่านเลขาธิการกศน.นะคะสู่การปฏิบัติได้ภายในเวลา3 เดือนที่ดิฉันได้ทำตาม นโยบายและยุทธศาสตร์ของทางเลขาธิการกศน.เราก็เห็นศักยภาพของกศน.กาฬสินธุ์ว่าสามารถทำได้ แต่ว่ายังขาดช่องทางในการประชาสัมพันธ์อาจก็เลยจัดให้มีโครงการ เติมเต็มความรู้ในเรื่องของหลักการประชาสัมพันธ์และช่องทางในการเผยแพร่ผลงานค่ะ